ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ถือโอกาส จัดอันดับ 5 เหรียญพระเกจิยอดนิยมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า จัดตาม สภาพปัจจุบันความแรงปัจจุบัน ที่คาดว่าน่าจะ มีความแรงต่อเนื่องนะครับ ตลอดทั้งปี 2568 นะครับ ถือว่าเป็นการจัดอันดับตาม วิจารณญาณของผู้ดำเนินรายการของช่องศรีธนญชัย168 Channel นะครับ ส่วน ทุกท่านนั้นจะ เห็นต่างหรือเห็นเป็นประการใดก็ต้องขอ ประทานโทษ ท่านผู้ชมทุกท่านมาณโอกาสบัดนี้ด้วยนะครับ รายการที่1นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขธรรมโชโตนะครับ ถือว่า ยอดนิยม ตลอดกาลแห่ง เมืองบุรีรัมย์ก็ต้องยกให้ วัตถุมงคลของหลวงปู่สุขธรรมโชโตนะครับ ไม่ว่าจะ เป็นสภาวะเศรษฐกิจแบบไหน วัตถุมงคลของท่านนั้นต้องเรียกได้ว่าไม่เคยหวั่นไหวตามกาลเวลา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยวัตถุมงคลของท่าน ได้รับการยอมรับ ได้ เป็นที่ประจักษ์ในด้านของพุทธคุณ แล้วก็ในด้านของการ สะสมนิยมตลอดกาล จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ และยิ่งในยุคปัจจุบันนี้ด้วยเนี่ยต้องบอกว่าราคาของหลวงปู่สุขเนี่ยทวีคูณนะฮะ โดยเฉพาะ รูปหล่อหรือจะเป็นผ้าผงหรือจะเป็นเครื่องราง ของขลังอะไรต่างๆของหลวงปู่สุขเนี่ย ที่แท้ทันสากลนิยมเนี่ย ต้องบอกว่า แพงทุกชิ้นนะครับ มีราคาเล่นหากันทุกชิ้น ดังนั้นเนี่ยจึงยกให้เหรียญหลวงปู่สุขธรรมโชโตเป็น อันดับหนึ่งในการจัดอันดับในวันนี้ครับ ส่วนรายการต่อมานะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้ออัลปาก้าหลวงพ่อพาวัดโพธิ์ทองบ้านยาง นะครับ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยเมื่อก่อน ต้องบอกว่าถ้าเป็นอัลปาก้าสภาพนี้นะครับ เล่นหากันที่ 20,000 บวกลบ นะครับ 20,000 30,000 40,000 50,000 บวกลบนะครับ ถ้าสวยแชมป์ ปัจจุบันนี้ก็ถือได้ว่า พระเครื่องของท่านเนี่ย แรงขึ้นมาสวนกระแสสวน เพดานเกจิคณาจารย์หลากหลายรูปหลากหลายองค์ ถือว่าเมื่อก่อนนี้ท่านก็ดังคู่กันกับหลวงปู่สุขอยู่แล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้หลวงพ่อพา ถ้าไม่หลวงพ่อสุขก็หลวงพ่อพานี่ท่านดังคู่กันมาตั้งแต่สมัย โบราณโบราณอยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ถือว่าทองแท้ไม่แพ้ไฟนะครับ เหรียญหลวงพ่อพานเนี่ยต้องบอกว่าถ้าอย่างนี้นะครับถ้ามีสวยๆหรือสวยกว่านี้นะครับแชมป์เนี่ย เหรียญละ 10,000 ผมรับเช่านะฮะ inbox มาขายทาง YouTube ได้นะครับทางพิมพ์ Facebook นะ ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นะครับ inbox มาขายผมได้นะฮะถ้าเจอสวยๆแชมป์ๆนะฮะผมรับเช่าสตาร์ทให้ที่เหรียญละ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นราคาปัจจุบันนะครับในการจัดอันดับ เราไม่ได้อิงกระแสไม่ได้มี ค่าจ้างหน้าม้าหน้าแมวมารับจ้างปั่นพระเครื่องนะครับ ต้องบอกว่าพระเครื่องของจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบันนี้ราคาแรงนะราคาแรงสวนกระแส ก็จบไปนะครับสำหรับรายการที่2รายการที่3อันดับที่3ของจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับต้องยกให้ เหรียญหลวงพ่อเหม่าสารานุโลโมวัดโคกเหล็ก นะครับ ต้องบอกว่า คู่นี้นะครับเป็นเหรียญที่แชมป์ที่สุด นะตั้งแต่ที่กระผมนั้นเคยได้มานะครับ เป็นเหรียญที่แชมป์ที่สุดเดิมที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองแดงรมดำหรือทองฝาบาท ปัจจุบันนี้เล่นหากันที่ ต้องว่ากันว่าสภาพแชมป์นะครับถ้าแชมป์แบบนี้นะครับ หลักพันกลางๆบวกลบนะครับผมหลักพันกลางๆบวกลบ นี่ก็ถือว่าเป็นอันดับ3ของ จังหวัดบุรีรัมย์ในการจัดอันดับปีประจำปี 2568 นะครับ อันดับที่4นะครับต้องยกให้เหรียญหลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทอง นะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทองสวยๆก็เล่นหากันที่ หลักพันกลางๆเช่นเดียวกันนะครับ สวยๆเล่นหากันที่หลักพันกลางๆนะฮะมีเก๊มาแล้วนะครับแต่ว่าเก๊ไม่เหมือนนะฮะนี่ จุดจ่ายตังก็จะเน้นย้ำให้ดูขีด นะครับนี่ขีดตรงนี้นะครับนี่ถ้าพลิกมาแล้วเนี่ยเห็นบ้างตรงนี้ มีบ้างตรงนี้ก็คือว่าพระแท้นะครับดูง่ายนะฮะ เก๊มาก็เก๊ไม่เหมือนนะเพราะว่า ต้องยอมรับว่าช่างผู้ที่เขารังสรรค์แกะบล็อก รายละเอียดต่างๆขององค์หลวงปู่นั้น รังสรรค์แกะบล็อกได้มีความคมชัดลึก แล้วก็มีมิติองศาซึ่งยากมากนะที่ จะทำเก๊ได้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ตามสภาพนะครับถ้าสวยๆเนี่ยต้องบอกว่าสวยช้ำๆจริงๆเนี่ยหลักหมื่นมีคนเช่านะฮะ ถ้า มาสภาพเดิมๆ แบบนี้ก็ 4-5,000 บาทนะฮะราคาปัจจุบันนี้นะครับผมก็ ต้องยกให้ท่านเป็นเกจิอันดับที่4นะครับในการจัดอันดับนะครับ ส่วน รายการสุดท้ายในการจัดอันดับนะครับก็ต้อง ยกให้เหรียญหลวงพ่อเป็น รุ่นแรกนะฮะเหรียญหลวงพ่อเป็นปี17นะครับเป็นเหรียญไข่ปลาเต็ม หรือว่าเหรียญ9แฉกก็เรียกเหรียญดาวก็เรียกนะครับ ถือว่า เหรียญหลวงพ่อเป็นเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับ โดยเฉพาะเหรียญบล็อกไข่ปลาเต็มเนี่ยเต็มทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ดอย่างนี้นะครับหายากนะครับ บล็อกไข่ปลาเต็มเนี่ยสังเกตอย่างหนึ่งได้นะครับว่าบล็อกไข่ปลาเต็มเนี่ยจะมีกาก จะมีเหมือนดาวผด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 อยู่ตามบริเวณผิวนะครับนี่ สังเกตดูนะครับเป็นบล็อกไข่ปลาเต็ม วงกลมเนี่ยจะกลมทุกเต็มทุกเม็ดทุกอนูนะฮะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับปัจจุบันนี้เล่นหากันที่หลักพันต้นๆเหมือนกันนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 ไม่มีราคาตายตัวนะครับ นะสำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเป็น ก็ประมาณนี้นะครับในการจัดอันดับ ของพระเกจิคณาจารย์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันดับ1หลวงปู่สุขธรรมโชโตอันดับ2หลวงพ่อภาวัดโพธิ์ทองบ้านยางอันดับ3หลวงพ่อเมา หลวงพ่อเหม่าวัดโคกเหล็ก อันดับ4เหรียญหลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทองรุ่นแรกและอันดับ5เหรียญหลวงพ่อเป็น วัดเจริญนิมิตรนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นความเห็น ส่วนตัวนะครับในการเก็บสะสมพระของทางช่องเรานะครับไม่ได้รวม ความคิดเห็น ทั้งวงการนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับผมถ้าโอกาสหน้ามีพระเครื่องหรือ วัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์รุ่นต่างๆก็จะได้นำมาลงไว้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ